จัดกระจายกันไป
อ่า วันเนี้ยเห็นเห็นมีมีไอ้หัวเชื้อเห็ดป่ารวมเนาะ
อันนี้ทาง แม่แจ่มเขาก็จะ
ครับ
โดยเฉพาะทั้งเห็ดเผาะเห็ด
ตั้งกลุ่มวิสาหกิจมารวบรวม
อ่า
เพื่อ
เห็ดหลินจือแล้วก็เห็ดเห็ดแดงเนี่ย
เพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรเราได้
ที่บอกว่ามันจะหายากหน่อยแล้วโดยเฉพาะที่ว่าจะต้องคิดว่าจะต้องเผาป่าแล้วมันถึงจะเกิดขึ้น
มีช่องทางตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มมูลค่าสินค้า
ในความสำเร็จตอนเนี้ยเห็นว่าทำก่อนที่เราจะ
ในพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่มของเราตัว
อ่าผลงานวิจัยจะจะเสร็จให้มามาทดลองในวันเนี้ยครับ
อันนี้ก็ลอง
ครับ
ลองไปชมไปชิมได้นะครับ
ก็คือว่า อย่างในวันนี้ครับ
แล้วก็มีน้ำดื่มเย็นๆนะครับจะแช่ทั้งถังทั้งปืน
มันเป็น จริงๆแล้วผลงานวิจัยเนี่ยมันออกมาละในระดับหนึ่ง เพราะว่ามีมีหลายหน่วยงานที่เขาเคยทำมาแล้ว แล้วมีข้อมูลมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เผยแพร่ออกไปกว้างขวางนัก
ตั้งปืนกองอำนวยการนะครับปืนห้าง
แล้วคราวนี้เรามาทำการทดลองเพราะว่าของเราเป็นพื้นที่สูง
นะครับ จะมีถังสีแดงบริการน้ำดื่มเย็นๆนะครับขอบคุณ
เราคิดว่า ถ้าเกิดเราทำให้ชาวบ้านเขาตระหนักได้แล้วก็สามารถ
พี่น้อง จากธกส เสื้อสีเขียวเขานี่นะครับเนาะขอบคุณนักๆครับทางกิจกรรมครับวันนี้ท่านนำทีมงานมาร่วมด้วยแล้วก็
สร้างรายได้จากเห็ดพวกนี้ได้เนี่ย ก็จะทำให้เขามีความรักป่าแล้วก็ป้องกันช่วยกันดูแล ไม่ให้เกิดไฟป่าขึ้นได้นะครับ
ยังมี น้ำ
เราก็เลย
เย็นๆน้ำใจจากพี่น้องธกสนะครับเนาะ
เอาตัวหัวเชื้อเนี่ยมาทำหัวเชื้อแบบง่ายๆ ที่ชาวบ้านสามารถทำเองก็ได้นะครับ
มอบ ทุกปีไม่เป็นเจ้าภาพ
เพื่อให้เอามาปลูกป่าได้แล้วก็ให้
ทุนเพื่อการเกษตรวันนี้มาเป็นเจ้าภาพน้ำร่วมด้วยกัน
สามารถไปเก็บผลผลิตในป่าได้
ครับ
นะครับ
ในการกิจกรรมด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณเลยขอบคุณ
ใช้เวลาคิดค้นแล้วก็ความสำเร็จนี่นานไหมครับ
อันนี้นี่
ทางซี พี นะครับมอบน้ำดื่มตัวนะครับ
จริงๆรายงานมีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วความสำเร็จนี่ที่
แล้วก็มีหลายๆหน่วยงานเนอะอันไหนที่ผมตกหล่นไปเดี๋ยวแจ้งเลยนะครับหลังไมค์เข้ามาต้องขอสุมาไปโดยนักเสือเหลือเกินนะครับทีมงานบูรณาการมันมีข้อดีอีแหละครับ
เบื้องต้นเลยคือ ที่หนองอึ่งนะครับโครงการนั้นเนื่องจากพระราชดำริ พัฒนาพื้นที่บริเวณรอบหนองอึ่งจังหวัดยโสธร ของรัชกาลที่สิบท่านทำไว้เมื่อนานละ
เรามีเจ้าภาพหลักทุกคนล้วนเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยกันนะครับวันนี้นี่อันไหนที่ขาดตกบกพร่อง
อันนี้ก็ เราก็ไปพาเกษตรกรไปเรียนรู้จากที่นู่นมาส่วนหนึ่ง
อันไหนที่ผิดที่พลาด
แต่ว่า
น้อมรับตึงมดร่วมด้วยกันนะครับอันไหนที่ดีที่ชอบไป
มันก็ยังไม่ไม่สำเร็จ แต่คราวนี้เราก็เลยมา
คืนให้กับทุกทุกท่านเหมือนกันนะครับเนาะ
ทดลองกับทีมที่แม่วาก เพราะว่าแม่วากเขามีป่าชุมชน แล้วก็แม่มะลอเนี่ยชาวบ้านให้ความร่วมมือในการทดลองมาระดับหนึ่งละ มีแปลงทดสอบอยู่ด้านบน แต่ว่าพอมาวันนี้มันมีกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมา แล้วมันสอดคล้องกับนโยบายของรัฐพอดี แล้วก็ทางสถาบันก็มีนโยบายเรื่องนี้ด้วย ก็เลย เอามา ทำให้เกษตรกรได้ได้เห็นได้ดู แล้วก็ ใช้ป่าชุมชนเป็นตัวอย่างในการทดสอบ เพราะ เพื่อให้ชาวบ้านเขาได้เห็นจริง และจะได้ทำจริงครับ
ปัจจัยความสำเร็จของมันที่ว่าจะต้องไปขึ้นกับมันต้องไปอยู่กับต้นอะไรมันอ่ามันอยู่ในส่วนป่าแบบไหนถึงจะอ่าได้ความสำเร็จนะครับ
ถ้าตัวนี้นะครับที่เราที่เราทำเนี่ยจริงแล้วก็เป็นกลุ่มป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณก็ใส่ได้นะครับ คือขอให้มันมีไม้กลุ่มวงยาง เป็นพืชวงยางนะครับ ที่มีลูกมีปีกเนี่ย ใช้ได้แทบทั้งหมดเลย เหียงตึงเปา แงะ ไอ้อะไรอีกนะครับ พยอม แล้วก็ยางนาวงยางที่เป็นวงยาง แต่ไม่ใช่ยางพารานะครับ อันนี้เราใส่ได้ ตะเคียนได้ครับ
ครับหลังจากวันนี้ไปเนี่ยมันจะมีการต่อยอดแล้วก็เพื่อขยายไปพื้นที่ไหนอีกไหมครับเพื่อให้อ่าว่าจะได้ลดการเผาป่าเงี้ยครับ
ก็ ในในแผนของทางสถาบันน่าจะขยายไปให้ครบพื้นที่ของโครงการขยายผล โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงทั้งหมดของสถาบันในอนาคต น่าจะน่าจะมีการขยายไปครับ
ถ้าหากตรงนี้ความสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยลดปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือได้เยอะไหมครับ
ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะเลยครับอันนี้น่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีแรงจูงใจ ให้ชาวบ้านเขา รักป่ามากขึ้นแล้วเขาพอเขาตระหนักรู้ว่าเห็ดเนี่ยถ้าไฟมันไหม้เห็ดมันจะลดลง เขาจะขาดรายได้ แทนที่เขาจะมีรายได้จากป่าเนี่ยมันกลายเป็นรายได้เขาลดลงเนี่ยก็จะทำให้ เขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรารักษาป่าของเราไว้ดีกว่าไม่ให้เกิดไฟไหม้แล้วเราสามารถเก็บเห็ดได้ทุกปีเนี่ยดีกว่าที่จะรอไฟไหม้แล้วก็ทำให้ไฟไหม้แล้วเห็ดมันหายไปทุกปี ปีนี้เยอะปีหน้าลดลงลดลงลดลงจนกว่าจะครบอีกห้าปีถึงจะกลับมาใหม่อะไรเงี้ยครับ แต่ในขณะที่ป่าสมบูรณ์เก็บได้ทุกปีเลยถึงแม้มันจะน้อยหน่อยคือเราไปคุยอะไม่ค่อยเจอ มันดูยาก พอเราคุยเสร็จเราเห็นมันเออเก็บได้พอพอประมาณผมคิดว่าน่าจะพอเพียง อย่างยิ่งยิ่งเป็นป่าชุม